โอ้โห พอคิดย้อนกลับไปนี่ไม่น่าเชื่อนะ สมัยก่อนจะฟังเพลงสักเพลงต้องเงี่ยหูฟังจากวิทยุ ต้องเขียนไปรษณียบัตร เขียนจดหมายโทรศัพท์ไปขอดีเจ เปิดเพลงเพราะๆให้หน่อยนะครับ ต่อมาเราก็ฟังเพลงได้ไม่ว่าจะเป็นแผ่นเสียงแผ่นซีดี เทปคาสเซ็ตและมาจนถึงทุกวันนี้สตรีมมิ่ง Spotify ยืนแป้นอันดับหนึ่ง โอ้โห โลกมันเปลี่ยนไปเร็วจริงๆ แต่อยากจะรู้ไหมว่ากว่าที่ Spotify เนี่ยจะโดดเด่นขนาดนี้เนี่ย โอ้โห Daniel Ek ซี อี โอ ของ Spotify เนี่ยต้องผ่านการเคี่ยวเข็นเคี่ยวกรำเหนื่อยยากขนาดไหน Daniel Ek บอกว่าสิ่งที่เขาได้มาจากการทำ Spotify ก็คือผมร่วงไปหมดเลยนะครับ มีหนังสือเล่มหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้อ่านเลยครับ ก็คือเล่มนี้นะครับ Spotify The Spotify Play Spotify Startup เปลี่ยนโลกนะครับ เขียนโดยนักข่าวสายเทคโนโลยีของสวีเดนเขียนได้ดีจริงๆ เจาะลึกเข้าไปเลยนะครับว่ากว่าที่ Spotify จะเกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นเช่นไร ย้อนไปตั้งแต่สมัยแบบโหลดเพลงเถื่อนนะโดนจับกันเยอะ โดนฟ้องลิขสิทธิ์กันเยอะเลยนะครับ จนปรากฏเด็กหนุ่มคนหนึ่งเดนิเอล เอ็กอายุ ยี่สิบสี่ ชาวสวีเดนขึ้นมาปฏิวัติวงการด้วยความฝันของเขา แต่กว่าที่เขาจะเดินทางไปถึงความฝันเนี่ยโอ้โหมันยากลำบากมากนะครับ หลายจุดในหนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่ได้มองเพียงแค่ Spotify นะ มองถึงคู่แข่งตัวเด็ดๆของ Spotify ไม่ว่าจะเป็น Apple Music อันนี้ตัวเด็ดเลยนะครับ โอ้โห Steve Jobs เนี่ยเรียกว่าสกัดดาวรุ่งเตะสกัดทุกอย่างที่ Spotify จะเติบโตขึ้นได้ ฐานอันนึงก็อยู่ในอเมริกา อีกอันนึงมันมาจากสวีเดนจะมาสู้อะไรกับเราได้ แล้วก็จุดพีคอีกอันนึงก็คือว่า Daniel Ek ทำยังไงถึงจะโน้มน้าวให้บริษัทแผ่นเสียงใหญ่ๆในโลกเนี่ยมอบลิขสิทธิ์ให้เขารวมทั้งการปราบศิลปินงองแงทั้งหลายโอ้โห มันไม่ได้เป็นเรื่องเล่นๆเลยนะครับ เรียกว่าพออ่านหนังสือเล่มนี้จบรู้ซึ้งเลยถึงวงการดนตรี วงการสตรีมมิ่งจุดเปลี่ยนผันของวงการนี้ และที่สำคัญสิ่งหนึ่งที่เตือนใจเราเสมอว่ากว่าเราจะมาสู่ความสำเร็จนั้น เขาเรียกว่า no pain no gain ไม่เจ็บไม่โต แนะนำให้อ่านเล่มนี้เลยนะครับ The Spotify Play Spotify Startup เปลี่ยนโลกเขียนมาได้ดีมากบทหนึ่งสั้นๆ อ่านได้สบายๆนะครับ แต่หลายคนอาจจะแหมจับแล้วไม่อยากจะวางเลย แนะนำให้อ่านจริงๆ เป็นหนังสือที่น่าอ่านในรอบปีนี้ครับ